ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับนอนหลับยากนะคะ อ่อนเพลียสมองไม่ไบรท์นุกอยากให้ลองตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวสกัดค่ะ สารสกัดของเขานะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ตัวน้ำมันรำข้าวนะคะ เขามีงานวิจัยจากทั่วโลกเลยค่ะ ว่ามีสรรพคุณเด่น ที่ช่วยลดไขมันในเลือดนะคะบำรุงสมอง ต้านอนุมูลอิสระ และยังมีสารเมลาโทนินจากธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยหลับสบายมากขึ้นนะคะ หลับลึกขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งสารเมลาโทนินจากธรรมชาติเนี่ยจะแตกต่างจากสารเมลาโทนินสังเคราะห์ตรงที่เขาไม่มีผลข้างเคียงค่ะ และยังช่วยบำรุงสมองนะคะทำให้ความจำเราดีขึ้น สมองไบรท์ขึ้น แล้วก็ช่วยลดอาการอ่อนเพลียด้วยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเขายังอุดมไปด้วยวิตามินอ e, สารต้านอนุมูลอิสระ จะทานให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยแนะนำให้ทานชนิดสกัดเย็นที่ไม่ผ่านความร้อนนะคะ อย่างตัวนี้เลยค่ะน้ำมันรำข้าวญี่ปุ่น ปลอดสารเคมีใช้วิธีสกัดเย็น เพียงทานวันละ 2-4 เม็ดก่อนนอนเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าได้ประโยชน์ครบถ้วนแน่นอนค่ะ